สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สกลนครนะคะ มืดเลย เมื่อกี้ยืนอยู่ก็ยังไม่มืด แต่เดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้ๆวันให้เขาถ่ายไปอีกทีนึง เดี๋ยวให้พี่ถ่ายเดี๋ยวใครใครใครก็ได้มาถ่ายให้เนาะ อันนี้ <sighs> ดูตามสภาพมืดๆ นี่คืออ่าสถานที่นะคะ ตรงนี้เราขุดสระ แต่เดิมที่ตรงนี้เป็นที่นานะคะ สิ่งที่ท่านจะได้เห็นก็คือหนึ่งนะคะ จากหน่อนะคะ การเก็บตอนหน่อที่สกลนครก็จะมีวิดีโอมี YouTube อยู่หลายตอนอยู่เหมือนกัน อ่า นี่คือท่านจะได้อบรมแล้วก็ได้ดูเห็นต้นจริงนะคะ ต้นตัวผู้อยู่แถบนู้น ลักษณะของต้นตัวผู้ ลักษณะของการดูแลรักษาต้นที่เกิดโรครากเน่าโคนเน่า ต้นที่ถูกด้วงกิน แล้วก็การให้น้ำให้ปุ๋ย นะคะ อย่างถูกวิธีทำยังไงนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ใครที่สนใจที่จะมาอบรมที่สกลนครนะคะ ให้ติดต่อไปที่น้องตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาเบอร์อะไร
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ด นะคะ ตามนี้นะคะ อีกรอบหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ด นะคะ ตามเบอร์นี้เลยนะคะ โทรติดต่อที่จะสำรองที่นั่ง ต้องอ่าสำรองที่นั่งก่อนนะคะ ก่อนก่อนวันประชุมนะคะ อย่าอย่ามาหน้างานนะคะ เพราะว่าเราต้องเตรียมอาหารนะคะ เตรียมอาหารเตรียมอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าท่านที่มาอบรมเนี่ย ท่านจะได้ของชำร่วยไปด้วยนะคะ คือได้ของแปรรูปนะคะ ได้สบู่ได้น้ำพริก นะคะ สบู่อินทผลัมน้ำพริกอินทผลัมทั้งสองสูตรนะคะ แล้วก็อ่า อ่าเดี๋ยวนะคะ สบู่กับน้ำพริกแล้วก็น้ำอินทผลัมด้วยนะคะ รวมทั้งที่จะได้เห็นว่าหลังจากอ่าผสมเกสรแล้วเป็นลูกแล้วต้องทำยังไงเราจะมีอุปกรณ์ให้เห็นแล้วก็ได้เรียนรู้รวมทั้งเรื่องดินเรื่องอะไรจะได้จะได้เดินดูของจริงนะคะ ตอนนี้บรรยากาศเป็นแบบนี้มืดแล้วนะทำไม่ทัน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราคุยกันอีกที ถ้าใครที่ต้องการอยู่แถบนะคะ อีสานเหนือมาที่สกลนคร วันที่ สิบห้า นี้ที่โคราชนะคะ สิบห้า พฤศจิกาที่โคราช กดอ่าพิกัดไปที่ไร่อินทผลัมบ้านสวนสะเพลงนะคะอ่า Google ก็จะนำท่านไปนะคะ รับรองว่าน้องจีไม่น่าจะพาหลงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ